กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็ เซลต้นเนี่ยลงคลิปรีวิวเยอะมันมาเยอะมาก <laughs> รีวิวรถมาเยอะมากนะครับทุกๆท่านนะก็วันนี้นะครับจะพามาดูนะครับโปรดาว 30,000 กว่าบาทนะครับสำหรับแคป Highlander นะครับว่า 30,000 กว่าบาทเนี่ย ที่ท่านกำเงินมาซื้อรถสักคันหนึ่งต้องบอกว่า ของผมเองเนี่ย 30,000 กว่าบาทนี่คือเป็นดาว 5% นะครับดาว 5% เลยนะครับท่านไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ผ่านนะครับเครดิตปกติดีนะครับอาชีพชัดเจนผ่านแน่นอนครับหรืออาชีพค้าขายก็เอกสารมาเกษตรเอกสารก็มีทางออกให้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะต้องมีแต่สลิปเงินเดือนเดิน statement เยอะๆอีกอย่างหนึ่งคำถามที่เซลล์ต้นเจอเยอะมากๆนะครับทุกๆท่าน ผมขายของผมต้องเดินบัญชีเดือนละ 3-4 หมื่นไหมอย่าไปซีเรียสตรงนั้นครับบอกเลยอย่าไปซีเรียสตรงนั้นเพราะว่าเรามีทางออกให้ลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับขอแค่ท่านมีอาชีพนะครับมีอาชีพที่ทำนะครับเราก็สามารถทำให้ทุกๆท่านได้นะครับผมไม่ต้องเป็นกังวลว่า ผมไม่ได้เดินบัญชีเลยจะเป็นอะไรไหมไม่ต้องห่วงตรงนั้นครับเอกสารสมุดบัญชีใช้มาประกอบเดี๋ยวมันมีวิธีการประเมินรายได้อยู่แล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับว่าเงินดาว 30,000 กว่าบาทเนี่ยเราจะได้รถรุ่นไหนไปขี่นะครับนี่ เห็นไหมครึ่งหนึ่งแล้วแน่นอนถ้าหน้าอย่างนี้ต้องเป็น Highlander นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วคันนี้ใส่แม็กแต่งด้วยครับตามโปรเลยครับแถมแม็กแต่งไปดูกันครับ นี่ครับ นี่ เรียกว่าอะไรดีขาวผ่องเป็นยองใยนะฮะแล้วดูแม็กโอ้โห เขาเรียกว่าอะไรเงาสะท้อนมาตั้งแต่ไกลเลยนะครับผมก็ คันนี้นะครับตัวยกสูงเนี่ยถ้ามองจากด้านข้างนะครับ นะเป็นได้หลายรุ่น LDA Z ZP ได้หมดเพราะว่าเปลี่ยนแม็กแต่งแล้วนะครับ สำหรับคันนี้นะครับกระจังหน้านะครับจะเป็นกระจังหน้าชุบโครเมียม นะครับมีไฟหน้านะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์ให้โปรเจคเตอร์ LED ลำแสงจะเป็นสีขาวนะครับนี่อุ้ยดูดิทุกท่านอันนี้ตอนแรกอะเพิ่งเห็นนะมันไม่ได้เป็นเส้นตรงมาเลยนะมีลูกเล่นให้นิดนึงด้วย นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ไฟข้างล่างเนี่ยเป็น LED นะครับ LED เนี่ยตัดออกไปได้เลยนะครับสำหรับ LDA เพราะ LDA จะเป็น Multi Reflector นะครับไม่ใช่ LED นะครับนะ LED ตัดไปเลยก็จะเหลือ Z กับ ZP แล้วนะครับสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวพาไปดู มีโลโก้ Highlander มาให้นะครับมีโลโก้ Highlander มาให้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ กระจกมองข้างด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับด้านล่างเป็นฐานสีดำนะครับไม่ว่าท่านจะซื้ออะไรด้านล่างจะเป็นฐานสีดำทั้งหมดมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับแล้วก็อันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยนะฮะติดฟิล์มเรียบร้อยติดกันสาดให้ด้วยนะครับทั้ง4บานเลยนี่ตรงนี้แล้วก็ด้านหลัง นะครับ จานรองมือเปิดครับอันนี้ใส่เป็นจานรองชุบโครเมียมให้เพราะว่าตัวมือเปิดของเขาเนี่ยที่มาจากโรงงานมันเป็นวัสดุชุบโครเมียมมานะครับก็ใส่จานรองชุบโครเมียมให้มันดูเข้ากันนะครับ นะ นี่ สำหรับด้านท้ายนะครับทุกท่านไฟท้ายก็จะเป็น LED และก็เฉลยเป็นที่เรียบร้อยว่าคันนี้เป็นเกรดตัว Z นะครับ ZDDI นะครับผมตัวนี้เป็นตัว Z นะตัวเปิดฝาท้ายนะครับก็เป็นชุบโครเมียมเช่นเดียวกัน นะครับมีกล้องมองถอยหลังอยู่ตรงนี้เป็นกล้องมองแบบ built-in เป็นไง นี่โลโก้นะครับของบริษัทคิงยนต์นะ ซื้อได้นะ107 บาท <laughs> นะครับถ้าท่านอยากจะสวยนะผมบอกเลย นะสวยนะ นี่แล้วก็โลโก้ Isuzu โลโก้ D-Max นะครับเป็นโลโก้ชุบโครเมียมนะครับ กันชนท้ายที่ได้มานะครับก็จะเป็นกันชนท้ายแบบ2 step นี่เห็นไหม วิธีเหยียบก็เหยียบตรงนี้ก่อน ปึ๊บแล้วก็ข้ามมันตรงนี้นะครับมันก็จะทำให้เวลาเราเหยียบเนี่ยยกขาไม่สูงมากนักนะครับ นี่ด้านท้ายมีกระจกไล่ฝ้าให้เรียบร้อยนะครับ เราดูคลิปรีวิว4ประตูกันเยอะนะครับเราจะรู้ว่า4ประตูมีออปชันอะไรเดี๋ยวเราไปดู cab กันเนาะว่ามีออปชันอะไรแต่ว่าเดี๋ยวผมพามาดูล้อแม็กกันก่อน นะครับคันนี้นะครับก็อยู่ในโปรแถมแม็กแต่งนะครับนี่ใส่เป็นแม็กลายนี้ นะครับนี่เป็นก้าน6ก้านสีดำแล้วก็ขอบนะครับจะโชว์ขอบซะส่วนใหญ่เลยขอบสวยมากนะครับ หมั่นเช็ดก็สะอาดแน่นอนนะครับยางเป็นยาง265 60ขอบ18นะครับ265 60ขอบ18ส่วนด้านหน้า นะครับก็ นะครับขนาดล้อแม็กนะครับด้านหน้าเนี่ย ก็ เป็นยางเบอร์เดียวกันนะครับ265/60ขอบ18แต่ว่าล้อแม็กด้านหน้าจะ 9.5 นะครับถ้าด้านหลังเนี่ยถึงจะเป็น 10.5 นะ10 นิ้วครึ่งกับ9 นิ้วครึ่งฮะเดี๋ยวเราดูด้านข้างกัน นี่เป็นไง สวยไหม ก็แบบเขาเรียกว่าอะไรซิ่งแบบว่าหรูๆผู้ดีผู้ดีฮะรถสีขาวกับแม็กประมาณนี้ นะครับก็ถามเรื่องความนุ่มนวลเนี่ยเหมือนเดิมนะครับเพราะคันนี้ไม่ได้มีการไปโหลดอะไรนะเปลี่ยนแม็กออกแล้วต้องบอกว่าความสูงจะได้จากเดิมนิดนึงนะเพราะว่า ยางเดิมของเขาอ่ะมันจะอยู่แค่ขอบ17แม็กขอบ17นะครับอันนี้จะเป็นแม็กขอบ18แล้วที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับตัวนี้จะเป็นขอบ18ละนะแล้วเราไปดูภายในครับทุกท่านนะว่าพอเป็นแคปแล้วได้อะไรบ้าง นี่ เปิดเข้ามาภายในครับทุกท่าน อันดับแรกแผงประตูนะครับเป็นวัสดุบุนุ่มหุ้มหนังนะครับเดินด้ายสีขาวมาให้นะครับแล้วก็ตัวครอบพวก กระจก นะครับที่สวิตช์เปิดกระจกเนี่ยก็จะเป็นสีดำตรงนี้เป็นสีดำเป็น no black นะครับมีกระจกออโต้ขึ้นลงฝั่งคนขับนะครับนี่ล็อกประตูปลดล็อกประตูตัวล็อกการทำงานกระจกนะครับกรณีที่มีเด็กขึ้นไม่อยากให้เด็กกดเล่นเราก็ล็อกตรงนี้ลงไปบานอื่นจะขึ้นลงไม่ได้เลยนะจะขึ้นลงได้เฉพาะบานของคนขับนะครับอันนี้ก็มีพับไฟฟ้าได้แล้วก็ปรับมุมมองไฟฟ้า นะครับ นะ นี่เบาะนะครับทุกท่านถ้าเป็นตัว Z นะครับท่านจะได้เบาะหนัง นะครับท่านจะได้เบาะหนังเลย นะครับเบาะหนังก็เดินด้ายสีขาวเทา แบบนี้นี่ นะครับสำหรับการปรับเบาะนะครับของ Cab Highlander Z นะก็จะปรับได้ 6 รูปแบบ ยกตัวเบาะขึ้นลงได้ ปรับเอนพนักพิงได้ เลื่อนเบาะไปหน้าถอยหลังได้ นะครับนี่ การใช้งานฝาถังน้ำมันเปิดฝากระโปรงก็อยู่ตำแหน่งตรงนี้ ไฟหน้านะครับสามารถที่จะปรับระดับได้นะและที่สำคัญครับ ถึงแม้ท่านจะเป็นแคปแต่ถ้าท่านซื้อตัวแท็บท่านก็จะได้ระบบป้องกันการลื่นไถลระบบป้องกันออกตัวล้อฟรีครบเลย นะได้ครบเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับจะเป็น Cruise Control นะครับมีมาให้ วิทยุควบคุมที่พวงมาลัยมีมาให้นะครับแล้วก็หน้าจอก็จะแสดงผลเป็นแบบจอสีแบบนี้ นะครับ เห็นไหม นะ เป็นแบบจอสีแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกันบ้างครับ สวย อันนี้ก็ลูกค้าไปใช้วิ่งงานลูกค้าเป็นเซลล์นะฮะเป็นเซลล์เหมือนกับผมนี่แหละแต่ว่า ขายคนละอย่างกันนะฮะ ของผมขายรถแต่ของเขาขายเป็น เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับสำหรับเจ้าของรถท่านนี้นะครับผม นี่ คอนโซลด้านบนครับเป็นวัสดุหุ้มหนังเหมือนกันนะครับ นี่ ฐานคันเกียร์นะครับทุกท่านดูนะเป็นสีดำ piano black นะครับหรูหรามากนะครับถึงแม้จะเป็นแคปแต่ก็ให้สีดำ piano black มาหมดนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 1,900 ซีซี 6 เกียร์นะครับแรงม้าอยู่ที่150แรงม้า นะครับ นี่มีระบบช่วยขึ้นลง ออกตัวบนทางลาดชันมีช่วยลงทางลาดชันมี นะครับมีมาให้นะนี่ ถ้าแล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกเมื่อกี้นี่ถ้าเป็นตัว Z Cab ท่านก็ได้ สัญญาณกันขโมยด้วยเบรก ABS มีมาให้นะครับกระจายแรงเบรกเพิ่มแรงน้ำมันเบรกมันมีหมด <laughs> ลิ้นบัน <laughs> นะหน้าจอแสดงผลนะครับเป็น7นิ้วนะครับพร้อมกล้องมองถอยหลังนะระบบแอร์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเป็นปุ่มหมุนนะครับ นี่แล้วก็นี่ครับถึงแม้จะเป็น นี่ เขามีนะครับกระจกนะครับส่อง นะครับสำหรับ ส่องหน้าตานะฮะส่องหน้าตาความหล่อความสวยนะมีไฟด้วยกลางคืนใช้งานได้แน่นอนนะครับผม บนเพดานนี่เป็นวัสดุสีขาวเทาแบบนี้ นะครับเก๊ะใส่ของ นี่บนล่าง เป็นไง ที่วางแก้วน้ำ นะครับมีให้หมดนะครับอุปกรณ์เขาเรียกว่าอะไร เก๊ะอเนกประสงค์นะเก็บของอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ อันนี้ใส่เบาะแคปให้เรียบร้อยแล้วนะครับใส่เบาะแคปให้เรียบร้อยแล้ว นี่ นะครับ ด้านหลังนะครับถ้าเราเปิดมาเนี่ยจะมีที่จับอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้นะครับวางแก้วน้ำให้ตรงนี้ส่วนประตูของรถแคปนะครับก็เปิดได้อยู่ 90 องศาเลยนะครับทำให้ขึ้นลงสะดวกนะครับขึ้นลงสะดวกอย่างแน่นอนนะครับ นี่เห็นไหมแต่อย่าลืม เวลาคนหลังจะลงนะฮะคนหลังจะลงอ่ะถูกแล้วอย่าลืมให้คนหน้าปลดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับ นะปลดเข็มขัดนิรภัยด้วย นี่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูแบบมุมกว้าง นี่ สวยไหมสายคลีนนะฮะ สวยแบบเรียบหรูดูแพงนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากแต่งแนวโหดๆอยากแต่งหวานๆมุมนี้สวยอะสวยมากเลย เนี่ย ดู เดี๋ยวผมพาดูรอบตัวรถสักรอบหนึ่ง นี่เป็นไง นี่แหละก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเงินดาว 30,000 กว่าบาทก็ถือว่าคุ้มเลยได้ตัว Z ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังนะครับระบบความปลอดภัยระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรีเบรก ABS มีให้หมดกุญแจรีโมทมีสัญญาณการขโมยให้ด้วย นะครับสำหรับใครที่กำลังอยากได้แคปสักคันนะครับก็อยู่ที่ราคา 781,000 บาทนะครับ ราคาสีขาวเป็นราคานี้เลยแต่ถ้าท่านอยากได้สีส้มสีดำสีเทาดำสีบรอนซ์เงินนะครับอีก4สีนั้นท่านต้องเพิ่มราคาเข้าไปอีก 7,000 นะครับก็ถ้าเฉลี่ยให้ดูก็ค่างวดเพิ่มมาประมาณ100 บาทนะครับไม่ได้เยอะมากนะถ้าซื้อสีที่เราชอบเพราะว่าอย่าลืมว่ารถยังอยู่กับเราไปอีกหลายปีนะครับจะได้ถูกใจกันเลยนะครับ โอเคครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเซลต้นอีซูซุคนเดิมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ